สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะในเสื้อลายตะข่ายของแม่อรนะคะ แม่อรก็มัวแต่ยุ่ง เคลียร์งานออเดอร์อยู่นะคะเพื่อนๆ พอดีคลิปนี้แม่อรก็จะพาเพื่อนๆมา ต่อนะคะต่อลายตะข่าย ด้านหน้านะคะด้านหน้าที่เราทิ้งกันไว้ ในคลิป ที่แล้วนะคะเพื่อนๆก็คือถักด้านหน้านะคะ ถักด้านหน้า ด้านหลังด้านหน้า นะคะด้านหลังเราเสร็จไปแล้วนะคะด้านหลังเราอยู่ที่ นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31นะคะ ด้านหลังอยู่ที่31แถว ด้านหน้านะคะแม่อรจะให้งาน มันไม่เสมอกันนะคะด้านหน้าจะให้มันยาวกว่าด้านหลังนิดนึงนะคะเพื่อนๆก็จะอยู่ที่ตรงนี้จะเป็นที่31นะคะ32 33นะคะ เราจะเพิ่มด้านหน้าขึ้นอีก2แถวนะคะเพื่อนๆเพิ่มด้านหน้าขึ้นอีก2แถวเพื่อจะได้แบบงานมันจะไม่หิ้วจนเกินไปเนาะ ทีนี้ คลิปที่แล้วนะคะเราก็แม่อรพามาขึ้นด้านนี้แล้วนะคะ ขึ้นด้านนี้ ทีนี้ พอคลิปนี้มาแม่อรขึ้นด้านนี้ จบ นะคะจบด้านนี้พอดีแล้วทีนี้เราก็จะมาเย็บนะคะ เย็บติดกัน ที่หัวไหล่แล้วเราก็จะมา แม่อรก็จะมาพาขึ้นแขนไว้เลยนะคะเพื่อนๆตัวนี้จากต้นแบบเขาจะเป็นแขนตุ๊กตานะคะแขนตุ๊กตา แขนรัดนะคะแต่ทีนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากทำเป็นแขนย้วยลงเลยทิ้งตัวลงมาย้วยๆลงเลยก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบแต่ในคลิปนี้ก็แม่อรก็จะพาขึ้นต้นถักตรงนี้นะคะถักแต่ทีนี้ก็เราก็ต้องมาเย็บนะคะเย็บตรงหัวไหล่ก่อนนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องพลิกงานนะคะพลิกงาน พลิกด้านในเราต้องเย็บด้านในนะคะเพื่อนๆเย็บด้านในก่อน เย็บงานก็ง่ายๆนะคะเอาที่สะดวกเรา นับให้มันตรง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เราก็ใช้เข็มเราเนี่ยนะคะพลิกงาน ให้มันเสมอกันนิดนึง ถ้าใครไม่สะดวกก็ใช้เข็มก็ได้นะคะ แต่แม่ออนก็จะพาใช้ ตัวนี้ พลิก กลับมานะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านคอ เราก็ถักมาให้มันเป็นด้านแขน เพราะว่าเราจะเชื่อมต่อแขนไปเลยนะคะ เราก็แค่พลิกงานไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆ แค่พลิกงาน แล้วก็ล้วงเลยนะคะ กะไว้เขาอยู่ที่ตรงประเด็นกันพอดีพอดี นะคะ แล้วก็ ล้วงเลยนะคะ แม่ออนก็ทำอย่างเสื้อตัวอื่นอยู่ <laughs> เพราะเสื้อตัวนี้แม่ออนก็ต้อง มาฟื้นฟูความจำใหม่ <laughs> แล้วก็ทำอย่างนี้ นะคะ ง่ายๆไม่มีอะไรมาก นะคะ แล้วก็ให้มันแถวมันตรงกันเท่านั้นเองนะคะ เราจะเย็บแบบง่ายๆ ตรงไหม ใส่ช่องละ2นะคะ แล้วก็ x ลงช่องละ2 x 1 x 2ลงช่องละ2นะคะ เรา x ลงช่องละ2 x ไปเลยค่ะ ง่ายๆ อย่าให้มันลังนะคะ ให้มันลัง x 2 x 3เราก็ x ลงไปเลยก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสตรงนี้นะคะ เราต้องทำให้มัน โอ นี่นะคะ เราก็เอ็กลงตามช่องเลยนะคะเพื่อนๆ2ก็ได้3ก็ได้เราเอ็กลงมาให้มัน เสมอกันนะคะตรงนี้ ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกงานเรา แม่อรทำเสื้อลายฉลามอกที่53แล้วมาจับ ไอ้ตัวนี้ มันเหมือนตัวนี้ <laughs> เดี๋ยว นี่นะคะเราก็จะได้เป็นแขนนะคะ เป็นไหล่ตรงนี้ ช้อนงานก่อน เมื่อเราเย็บแล้วนะคะให้เราขึ้นแขนเลย เราก็จะได้ไม่ต้องไปตัดไหมไม่ให้มันยุ่งยากนะคะ เนี่ยเรามาถึงตรงนี้แล้วปุ๊บนี่นะคะ เริ่มต้นที่หัวไหล่เลยนะคะเพื่อนๆ1 2 3 4 5 6นะคะขึ้นต้นคือแถวคือเสื้อตัวนี้ต้องขึ้นต้นที่6หมดเลยนะคะนี่เราเริ่มต้นที่6แล้วเราก็มาจิ้มตรงอ้อมแขนนะคะรอบแขนของเรา1 2 3ทีนี้เราก็โซ่3 1 2 3ไปเลยค่ะทุกช่องเลยนะคะ แขนเราก็จะไปอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ตัวนี้จะแขนจะใหญ่นิดนึงนะคะแล้วก็มันจะเป็นพองๆนะคะพองๆ แขนก็จะเป็นพองๆแล้วเราก็ มารัด ตรงปลายแขนนะคะ ความยาวความสั้นแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ แม่อรก็จะมาสาธิตวิธีเราเชื่อมต่อแขนนะคะให้ดู นะคะ เราก็ไปตามหลักของเราเลยนี่นะคะ แล้วเราจะใส่ดอกเดนซี่หรือเปล่าก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะตรงแขน จะปล่อยให้เป็นแขนโล่งเลยก็ได้นะคะ จะใส่ดอกเดนซี่ก็วางตามแนวที่แม่อ่อนพาวางเลยนะคะ โซ่3นะคะเพื่อนๆ1 2 3พันหัวเข็มแล้วก็มาจิ้มเอาหัวหลักเลยนะคะ ตรงนี้รอบแขนนะคะ1 2 3คลิปนี้จะพาทำแขนนะคะ เดี๋ยวแม่ออนทำรอบก่อน นี่นะคะ เราเริ่มต้นจากหัวไหล่เราเลยนะคะเพื่อนๆ ที่เราเย็บ นี่นะคะ1 2 3โซ่3นะคะ1 2 3โซ่3พันหัวเข็มเอ็กลงทุก จิ้มลงทุกหลักเลยนะคะ1 2 3นะคะ ตรงนี้จะเป็นวงแขนนะคะวงแขนรู้สึกจะกว้างนะคะเพื่อนๆเพราะมัน จากไซส์ที่เราคุยกันไว้สีดำมันเป็นไซส์36ใช่ไหมคะ35 36ตรงนี้จะเป็น38 40นะคะเราต้องเพิ่มทุกช่องนะคะเพื่อนๆ เพิ่มทุกจังหวะ ตรงนี้แขนก็ต้องเพิ่มใช่ไหมคะ ตรงช่วงคอเราก็ต้องเพิ่มแถวเข้าไปมันจะได้ เดี๋ยวคอเราค่อยว่ากันนะคะ ให้แม่อ่อนพาถักตรงนี้ก่อน วิธีต่อแขนนะคะ ตรงนี้เราจะจิ้มยากนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะเป็น ตรงโซ่ที่เราทำ6โซ่ แล้ววนกลับนะคะทีนี้เราก็มาจิ้มต่อเชื่อมต่อ มันจะจิ้มยากนิดนึง แขนจะทำเป็นแขนบานก็ได้นะคะแขนย้วยนะคะแขนย้วยแขนกระดิ่งก็ได้ แขนย้วยหรือว่าจะทำแบบเป็นแขนรัดตรงตุ๊กตาตรงชายแขนก็ได้นะคะตรงนี้เราก็ มาเลยค่ะ นะคะ ตรงนี้จะเป็นตรงด้านข้างเราจะทำยังไงตรงนี้ แล้วก็นับมา 1 2 3ถ้าเราใส่4มันจะใหญ่เกินไปเห็นไหมคะ ตรงนี้ เราก็1 2 3 1 2 3เราเว้น2หลักนะคะ1 2 3 1 2 3กะเอาเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆ แม่อ่อนก็จะวิ่ง ประมาณ2หลักข้าม2หลักนะคะข้าม2หลัก ข้าม2หลักจะโอกว่านะคะ มันก็จะเชื่อมต่อกัน ตรงนี้ตรงใต้รักแร้เรานะคะตรงใต้รักแร้เรา โซ่3ข้ามมา2หลักก็พอนะคะหลักที่3เราก็มาจิ้มเลย ตรงนี้เราก็มาใส่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็1 2 3เราก็มาจิ้มหลัก ในแถบด้านหลังเลยนะคะ เราก็ไปตามหลักตามคลองเลยนะคะทีนี้ เห็นไหมคะมันก็จะง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วเราก็ไม่ต้องไปตัดไหมให้มัน มาเริ่มต้นใหม่ให้มันยุ่งยากนะคะแล้วก็ ถักขึ้นมาต่อปกติแล้วแม่อ่อนก็จะทำ ถักด้านหน้าได้หนึ่งข้างแม่อ่อนก็จะต่อแขนเลยนะคะเพราะเรารู้ว่าลูกค้าเราจะเอาแขนแบบไหนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่แล้วพอเราได้แขนด้านนู้นเสร็จเรียบร้อยเราก็มา เริ่มต้นที่หน้าอกแล้วก็พอขึ้นไหล่ปุ๊บเสร็จไหล่แล้วก็มาต่อแขนเลยอย่างนี้ มันก็จะเราก็จะได้ไม่ได้ต้องไปตัดไหมเริ่มต่อให้มันยุ่งยากนะคะ มันก็แล้วแต่เทคนิค นะคะเทคนิค ของแต่ละ ช่าง นี้นะคะมันก็จะเริ่มเป็นแขนละ นะคะเป็นเปื่อนก็จะเป็นแขน ในส่วนตัวแล้วเสื้อตัวนี้แม่อรอยากทำเป็นแขนบานแขนย้วยจัง แต่ในภาพของเสื้อมันจะเป็น แขนตุ๊กตา <laughs> แต่ทำยังไงก็ใส่ไม่ได้ค่ะ38แม่อรต้อง40 41 42แล้วล่ะในช่วงนี้ จิ้มก่อน ตรงนี้มันจะจิ้มยากนิดนึง เพราะเป็นที่เราวนกลับเป็นขอบนะคะ เป็นขอบที่เราขึ้นโซ่ เราก็จิ้มเอาหัวงานนะคะ ความยาวแล้วแต่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราจะทำรัดเราก็แค่ลดโซ่ลงเท่านั้นเองนะคะ ลดโซ่ลง นี่นะคะ เราแม่อรก็จะมาถึงตรงจุดที่เราเริ่มต้นแล้ว ตรงหัวไหล่ แล้วจิ้มระวัง ให้มันเสมอกันก่อน ส่วนคอจะทำเป็นคอสี่เหลี่ยมหรือว่าคอแหลมก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วแต่เลย เดี๋ยวแม่อรว่างแม่อรก็จะพามาขึ้นคออีก ถ้าใครทำได้ก็ทำไปเลยก็ได้นะคะ ส่วนคอ เราเพิ่มน่าจะเพิ่ม โซ่เพิ่มลายขึ้นไปนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมา สาธิต วิธีเรา ถักหน้าอกขึ้นมาถึง แล้วก็เราก็มา เย็บแขน แล้วก็เราก็ถัก แขนต่อเลย นะคะ นี่ถึงที่จอดที่หมายเราแล้ว เราก็โซ่3เราก็มา ตรงนี้เราขึ้นโซ่6ไว้ใช่ไหมคะ เราก็จิ้มเลย นะคะ จิ้มของโซ่3มันก็จะเป็นแถวเสร็จแล้วให้เราก็ขึ้นโซ่6 1 2 3 4 5 6พันหัวเข็มเราก็มาจิ้มลงหลักนี้เลย ต่อไปเลยอย่างนี้นะคะ แล้วเราจะทำลายไหมก็ไม่จำกัดนะคะ ตรงนี้แขนแม่อรจะทำโล่งๆ จะไม่มีดอกเดนซี่นะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนจะใส่ก็ วางแนวตามที่แม่อรพาวางได้เลยนะคะ ตรงดอกเดนซี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ขึ้นแถว2แล้ว นี่นะคะ ตรงแขนมันก็จะมาอย่างนี้นะคะ แขนเรานะคะ นี่นะคะ นี่เราก็ต่อแขนออกก่อน ต่อแขนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาต่อช่วงตัวนะคะ ในคลิปต่อไปแม่อรจะ มาสอนวิธี วางนะคะ วางดอกทำเป็นส่วนลำตัวลงมานะคะ ส่วนของตัวเสื้อจากหน้าอกลงมาของตัวเสื้อนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ แล้วก็ทำแขนไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้ทำแขนนะคะ ทำแขนไป ก็ไปอย่างนี้เลยนะคะ ตรงแขน สั้นยาวแล้วแต่นะคะ สั้นยาวแล้วแต่เพื่อนๆ นี่นะคะ ตรงช่วง ตรงนี้เราก็ต้องรีดด้านในใช่ไหมคะ งานเรามันก็จะพอดีกันเลยนะคะ แล้วก็รีดด้านในเอานะคะ เพื่อนๆอย่างนี้นะคะ ทีนี้ ตรงนี้พักไว้ก่อน นะคะ ตรงช่วงแขนให้เพื่อนๆทำแบบนี้ไปเลยนะคะเป็น10แถว20แถวแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ แล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆจะลด ทำเป็นแขนตุ๊กตาเพื่อนๆก็ลดโซ่ตรงนี้ จากเราทำโซ่3เราก็ทำโซ่2นะคะ สัก 2-3 แถว แล้วหลังจากนั้นเราก็โซ่1หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องมีโซ่นะคะ มันก็แขนเราก็จะเป็นวงเล็กลงไปนะคะ เพื่อนๆนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาพาเพื่อนๆมาต่อ มาเริ่มต้นตรงนี้ให้ดูในคลิปนี้เลยนะคะ ให้ดูในคลิปนี้เลย เดี๋ยวแม่ออนเอาไหมก่อน นี่ให้ดูในคลิปนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แม่ออนเก็บตรงนี้ไว้ก่อน ทีนี้เรามาเริ่มต้นนะคะ ตรง เราก็จะขึ้นตรงหัวมุมตรงนี้นะคะ ตรงที่เราขึ้นห่วงแรกของเราเลยที่เรามีต้นไหมอยู่ตรงนี้ เก็บส้นตรงนี้ไปด้วยนะคะ มัดก่อนนะคะ อย่างนี้เลย เสร็จแล้วให้ขึ้นโซ่1 2 3นะคะ ขึ้นโซ่3ทีนี้เราก็ลงหลัก1โซ่3นี้เป็น1หลักนะคะเพื่อนๆ ลง4หลักนะคะ พร้อมกับโซ่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วให้โซ่2นะคะ ลงที่เดิมนะคะเพื่อนๆลงที่เดิม ลงที่เดิมอีก4หลักนะคะ อย่างนี้นะคะ วิธีการขึ้น เสร็จแล้วให้โซ่2นะคะ โซ่2เราข้ามมา1ห่วงนะคะ ห่วงนี้ไม่ต้องใส่เรามาใส่ห่วงนี้เลย 4หลักนะคะ เสร็จแล้วให้โซ่2แล้วเราก็ลงหลักที่เดิมนะคะ double crochet ลงที่เดิมอีก4หลักนะคะเพื่อนๆ คอ1คอนะคะ พันหัวเข็มแค่ครั้งเดียวนะคะ คอ1คออย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่2ข้ามมา1ห่วงนะคะ มาลงห่วงนี้ ไอ้ที่แม่ออนบอก ให้เพิ่มโซ่หรือว่าลงทำห่วง ให้มันเป็นคู่ก็เหตุผลมันก็อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ เมื่อเราวางไปตรงนี้ มันก็จะไปเป๊ะ โซ่4หลักนะคะ4หลัก1 2 3 4แล้วก็โซ่2ข้ามมานะคะ ข้ามมา1ห่วง 4หลักโซ่2นะคะ พันหัวเข็มลงที่เดิม โซ่2พันหัวเข็มข้ามมา1ช่อง ลงที่4หลัก แล้วก็โซ่สอง พันหัวเข็มลงซ้ำในห่วงเดิม ไหมมันขอด มันก็ไปต่อไม่ได้ เอ้าไหมแม่ออน ได้แล้ว ติดหนักเลยไม่เป็นไรข้ามไปเลย เดี๋ยวแม่ออนรื้อเอง เดี๋ยวเราก็โซ่สอง ข้ามมาหนึ่งช่องนะคะมาใส่ตรงนี้ นี่นะคะเพื่อนๆ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ ค่อยมาเจอกันในคลิป2นะคะให้เพื่อนๆทำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะเพื่อนๆ แถวต่อไปเราค่อยมาว่ากันนะคะ คลิปนี้แม่ออนขอจบไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆทำแบบนี้ไปเลยนะคะ ในคลิปต่อไปเรามาเจอกันจ้า